สวัสดีครับ ว่างแล้วงัย Channel นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คอนโดครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้ไม่ควรที่จะออกไปไหนนะครับ เพราะว่าเขารณรงค์ให้เราอยู่บ้านกันด้วยนะครับ เคยมีคำถามในหัวกันไหมครับทำไมหลวงพ่อกวยต้องเป็นหนุมานนะครับ เกิดขึ้นในหัวแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ รุ่นที่ได้รับความนิยม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหลังหนุมานเนาะ ปีสองหนึ่งอรหังเต็มราคาไป สองแสนบ้างแล้ว สองแสนกว่าบ้างแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งรุ่นที่ที่ย้อนยุคเนาะ ราคานะครับ มีแต่พุ่งขึ้น แล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ อย่างที่ณตอนนี้ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ย มีเป็นกระไหลทองขึ้นมา คนก็ตามหาแต่เหรียญหนุมานกระไหลทอง รวมถึงตัวผมเองด้วยผมก็อยากมีเหมือนกัน แม้กระทั่งจุดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู เหรียญทานบารมีของปีที่แล้ว หรือเป็นเหรียญกระดุมของปีนี้นะ ด้านหลังของเขาของเหรียญนี้ ก็เป็น หนุมานเหมือนกันนะ เป็นเหรียญเล็กนิดเดียวแต่ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับ เห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นไหม ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะครับ โอเค หรือถ้าไม่เห็นตรงนี้ ใครที่มี ลองไปส่องดูนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ก็รู้แล้วครับว่าทำไมนะครับ หลวงพ่อกวยทำไมต้องเป็นหลังหนุมาน แต่สำหรับผมเองก็อยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกว่าทำไมเนี่ยท่านถึงอยากสร้างเหรียญหนุมานขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้ไม่ยากครับ เปิดคอมรอแล้ว มาทำ ไม่ใช่มาทำ มาถาม มาถาม Google กัน เราจะพิมพ์แบบนี้เลย ทำไมหลวงพ่อกวยต้องเป็นหลังหนุมาน พิมพ์แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะถาม Google Google จะมีคำตอบให้เราหรือเปล่า มาหาคำตอบกันครับ เดี๋ยวเรามาพิมพ์ดูกันเลยครับว่า Google จะมีคำตอบให้เราหรือเปล่านะครับ ทำไมหลวงพ่อกวยต้องเป็นหนุมาน Enter เลยครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นเว็บแรกเลย ทำไมเป็นหนุมานเชิญธงหลวงพ่อกวย เดี๋ยวเราขอลองดูเว็บนี้ก่อนนะครับ นี่ถามเหมือนผมเลย ทำไมต้องเป็นหนุมานเชิญธง อ้าว เราอาจจะได้คำตอบกันก็ได้นะครับ กับคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองอ่านให้ฟังกันคร่าวๆเลยดีกว่าเมื่อแรกหลวงพ่อเขียนยันมหาการให้นายช่างสมานนิ่มปลื้มไปจัดสร้างเป็นเหรียญ โดยเลือกทรงเป็นเหรียญโลกฝรั่ง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อกวยนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ส่วนด้านหลังลงยันมหาการตามที่หลวงพ่อท่านให้มา ยันมหาการนี้ท่านเรียนมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ดีทางการอาวุธและทรหด จากคำบอกเล่าของพระอาจารย์สมาน อดีตเจ้าวาดวัดหัวเด่น หรืออดีตนายช่างสมานนิ่มปลื้ม ผู้รับคำสั่งให้สร้างเหรียญดังกล่าว ประกอบกับข้อมูลจากศิษย์ใกล้ชิด เช่นคุณป้าสมนึกผู้งาม เล่าข้อมูลไว้ตรงกันว่า เมื่อแรกที่หลวงพ่อกวย ท่านให้ไปรับสั่งทำเหรียญเพื่อแจกในงานยกช่อฟ้า ในการสั่งทำเหรียญชุดแรก ได้สั่งทำเป็นเหรียญโล่แบบหลังยัน กับเหรียญแจกแม่ครัว เมื่อได้เหรียญมาแล้ว หลวงพ่อท่านนำไปปลุกเสก แล้วแจกให้ศิษย์ใกล้ชิด กับพวกทหารที่มากราบท่าน เข้าใจว่าที่ท่านเลือกแจกทหารก่อน เพราะทราบดีว่า เมื่อได้ไปแล้วเดี๋ยวต้องมีการลองของ คือหลวงพ่อท่านไม่ยุให้ใครไปยิงพระท่าน แต่เมื่อท่านอยากที่จะลองของที่ท่านเสก ท่านจะเลือกคนรับ เช่น ทหาร ตำรวจ นักเลง เมื่อได้ไปไม่นานก็รู้เรื่อง มีพวกทหารกลุ่มหนึ่งนำเหรียญหลังยันไปลองยิง ปรากฏว่ายิงไม่ออก ยิงไม่ติด เมื่อเห็นว่ายิงไม่ติด พวกทหารไม่ชอบ ว่าไม่ดีแบบนี้ไม่เอา ได้มากราบหลวงพ่อ เล่าให้หลวงพ่อกวยฟัง โดยให้เหตุผลว่า หากยิงแล้วปืนไม่ดัง เขาจะนึกไปว่าอาจเป็นเพราะปืนเสีย หรือคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หาใช่คุณพระคุ้มครอง พวกทหารขอต่อหลวงพ่อว่า อยากได้เอาแบบหมดข้อสงสัย เอาแบบบู๊ล้างผลาญ เพราะในสนามรบอาวุธหนักสารพัดที่นำออกมาทำร้ายกัน หากของไม่มีฤทธิ์ที่แท้จริง ก็ไม่อาจสร้างขวัญกำลังใจได้ จึงอยากได้ชนิดทนแบบหนังแรด แคล้วคลาดยิงไม่ถูก เรียกว่าหากเขาสาดกระสุนมาต้องวิ่งสวนลูกปืนได้ หลวงพ่อกวยท่านก็แน่เหมือนกัน ศิษย์ขอมาหลวงพ่อก็จัดให้ได้เหมือนกัน ไม่มีปฏิเสธ อาจเป็นเพราะหลวงพ่อท่านรักและเห็นใจพวกทหารเขาด้วย หลวงพ่อกวยจึงนำยันหนุมานนำทัพ หรือหนุมานเชิญธงรบนำทัพของพระราม หนุมานภาคนี้มีฤทธานุภาพมาก ด้วยเป็นผู้นำทัพออกศึก หลวงพ่อกวยท่านเก่งวิชาหนุมานเป็นอาจารย์ศักดิ์ ท่านสักหนุมานให้ศิษย์จนเป็นที่เลื่องลือในคุณวิเศษมานาน ทราบว่ายันหนุมานนี้ท่านเรียนมาจากหลายอาจารย์ โดยอาจารย์ท่านหนึ่งที่เก่งวิชาหนุมาน และได้สอนวิชาหนุมานนำทัพนี้ให้ท่านนั้น ทราบว่าเป็นฆราวาสอยู่ทางจังหวัดกำแพงเพชร ข้อมูลนี้มาจากพระอาจารย์ตีวัดเขาเขียว ว่ากันว่าหนุมานเป็นทหารเอกของพระราม ของที่ท่านเสกเป็นรูปหนุมาน จึงเหมาะสมกับทหาร ตำรวจ ข้าราชการ ผู้มีหน้าที่ต่อสู้ปราบปราม หรือต้องรับคำสั่งจากเจ้านาย ต้องอาสาทำงานต่างๆ ก็จะสำเร็จลุล่วงเหมือนหนุมาน มักเป็นที่รักเมตตาจากผู้ใหญ่และเจ้านาย หลวงพ่อกวยนำแบบยันหนุมานให้นายช่างสมานไปสั่งทำเหรียญ รูปทรงเป็นโล่ฝรั่งแบบเดิม แต่ด้านหลังให้ใส่ยันหนุมานนำทัพ โดยสั่งทำเป็นเนื้ออัลปาก้า เพื่อแจกแก่ทหาร เหรียญหลังหนุมานนี้เมื่อหลวงพ่อเสกแล้ว ได้แจกให้พวกทหารไป ไม่นานพวกทหารที่ได้เหรียญหนุมานนี้ไป เขาพากันมาที่วัดเป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อมาขอเหรียญหลังหนุมาน โดยเขาเล่าว่า มีพวกทหารด้วยกันไปโดนยิงด้วยปืนลูกซอง ตอนโดนเขาเข้าใจว่าไปมีเรื่องนอกค่าย แล้วโดนยิงด้วยปืนลูกซองหลายนัดจนเซ ลูกปืนทะลุผ่านเสื้อจนขาด แต่กระสุนไม่อาจทะลุผ่านผิวหนังได้ มีแค่รอยจ้ำแดงๆกับรอยไหม้เป็นทาง มีลูกกระสุนบางส่วนทะลุกางเกง และตกไปอยู่ระหว่างปลายขากางเกงกับรองเท้าคอมแบท พวกทหารนำเสื้อกับกางเกงที่เป็นรอยกระสุน และลูกปืนที่ตกอยู่ปลายขากางเกง มาให้หลวงพ่อดู พวกทหารเขาเชื่อถือมาก ออกปากว่าแบบนี้เหนียวหนึบเป็นหนังแรด ตอนที่พวกทหารมากราบหลวงพ่อ คุณป้าสมนึกผู้งาม อยู่ในเหตุการณ์ ได้ฟังพวกทหารคุยกับหลวงพ่อ และเป็นผู้เล่าข้อมูลในส่วนนี้ให้กับผู้เขียนทราบครับ อ่านจบแล้วนะครับ รู้สึกคอแห้งนิดนึง เพราะว่าข้อมูลก็เยอะพอสมควรนะครับ ขอบคุณเว็บไซต์นะครับ หลวงพ่อกวย ดอท คอม นะครับ แล้วก็เขา ซี อาร์ ต่อด้วย ก็คือขอบคุณหนังสือเรื่องเล่าเคล้าปาฏิหาริย์ตำนานวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่งเขียนโดยคนขลังคลังวิชา ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทำให้เราได้ทราบถึงความเป็นมานะครับของการทำเหรียญหลังหนุมานนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเป็นช่วงที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ ถ้าเราเปรียบเหมือนเหรียญหลังหนุมานเนี่ยก็คือหลังหนุมานเนี่ยก็คือหนุมานนำทัพนะครับ อยากที่เราจะออกไปสู้รบนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ไปสู้รบกับใคร แต่วันนี้เราต้องสู้รบกับสถานการณ์ปัจจุบันสู้กับเชื้อโรคนะครับ วันนี้นะครับ ไหนๆเราพูดถึงเหรียญหนุมานกันแล้ว ขออนุญาตแจกนะครับ อ่ะ เอาตรงนี้เลย ไม่ต้องไปหยิบที่ไหนไกลนะครับ อ่า เป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับ ของปีนี้รุ่นรวมใจศิษย์นะครับ ขออนุญาตหยิบให้ดูก่อน อันนี้นะครับของปีนี้นะครับ เปิดให้ดูด้านหลังอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ก็คือด้านหลัง โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับอยากที่จะ อ่าเป็นหนึ่งนะครับ ในการส่งต่อกำลังใจ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับ เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปของผมนะครับ อยากที่จะ ให้เนี่ยเป็นตัวแทนของหลวงพ่อกวยด้วย แล้วก็ เป็นกำลังใจให้แคล้วคลาดปลอดภัยกับสถานการณ์โควิดในครั้งนี้นี่คือยังคิดไม่ออกเลยนะ อยู่ๆอยากจะแจกก็เลย มาแจกกันเลยดีกว่านะครับ เรายังไม่รู้เลยว่าขั้นตอนการร่วมเล่นกิจกรรมของเราตรงนี้จะร่วมกันยังไงขอคิดแป๊บเดียว เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ คนที่ได้ดูคลิปนี้ รบกวนนะครับ กติกาอย่างแรกก็คือกด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าแชร์ได้รบกวนช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เขียน ในคอมเมนต์ด้านล่างด้านล่างของคลิปนี้นะครับว่า ขอให้ทุกคนปลอดภัยในสัน เอ่อ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดอย่างนี้ดีกว่าเขียนคำนี้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับเพราะว่าอะไรครับถึงเขียนคำนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้เราเนี่ยมาส่งต่อกำลังใจกันมาอวยพรซึ่งกันและกันในสถานการณ์แบบนี้เผื่อคนที่เข้ามามาดูคลิปแต่เราไม่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ทุกคนเขียนเนี่ย คืออะไรแต่ได้อ่านแล้วเขาจะได้มีกำลังใจหรือว่าได้อ่านแล้วอยากจะสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดผมพูดเหมือนเดิมหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับก็เราจะประกาศผลวันไหนดีขออนุญาตดูดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะครับ เร็วมากขอบอก วันนี้นะครับถ่ายคลิปวันนี้วันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ กว่าจะตัดเสร็จ กว่าจะได้เผยแพร่น่าจะประมาณเผยแพร่วันที่ยี่สิบนะครับแล้วก็ มีวันสำคัญอะไรไหมจะได้ แจกกันอ๋อเดือนหน้ามีวันแม่แห่งชาติครับ เราจะประกาศผลนะครับ วันที่สิบสองสิงหาคมจะสุ่มผู้โชคดีนะครับก็จะประกาศกันที่ Facebook นะครับว่างแล้วงัยนะครับไป search หากันได้เลยนะครับฝากติดตาม Facebook ด้วยแล้วก็ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับรับเหรียญหนุมานนะครับหนึ่งองค์นะครับขอส่งต่อกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ทำไมถึงแจกแค่องค์เดียวอย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยกำลังทรัพย์เราก็ไม่ได้ว่าเยอะอะไรมากมายนะครับพอเช่ามีติดมาบ้างก็เลย แบ่งเนี่ยหยิบจากตรงนี้เลยมีอยู่ประมาณสององค์สามองค์ตรงนี้หยิบมาแจกหนึ่งองค์นะครับ ก็ แจกหนึ่งองค์นะครับอย่าลืมทำตามกติกายึบตึ๊บตึ๊บอย่าลืมทำตามกิจกะกิกิเอาไปเอาไปเอาไปขอโทษ อย่าลืมทำตามกติกากันนะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไม่มีสคริปต์ครับคือด้นสดไงเราก็เลยตื่นเต้นพูดอะไรแบบลิ้นพันกันไปหมดเลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม